อันนี้ทั้งวันทั้งคืนน่ะ คุยกับใครก็จับพระพระไว้ เห็นพระพระแปะที่หน้าเขานี่เลยแล้วมอง คุยไปพระพระก็จับกินข้าวมอง กวาดลานวัดก็มองเพ่งอยู่เงี้ย เห็นอยู่ในใจก็เพ่งอยู่เนี่ย ทำอะไรก็มองเข้าห้องน้ำขี้ยังมองพระพระ นี่เรื่องจริงที่พูดคือไม่ได้น่าเกลียดนะ คือพูดให้ฟังว่าต้องอย่างนั้นขนาดจันก่อนทำวัดสวดมนต์ทำวัดสวดมนต์ปุ๊บก็ยังเห็นพวกท่านรออยู่ข้างหน้าน่ะสวดไปเรื่อยนะโมตัสสะพระคะวะโตเห็นพระพระอยู่ สุดท้ายนอนก็เห็นพระพระก่อนก่อนจะนอนก็นั่งกรรมฐานสักพักหนึ่ง จนคิดว่า คงไม่ได้ช้าแล้ววันนี้นะก็ไม่ทิ้งก็ยังไม่ทิ้ง นอนต่อพอนอนปุ๊บเนี่ยจับพระพระไอ้ทำไมไม่หลับวะ เพราะมันเพ่งมากเกินไปไงพอเพ่งมากจิตมันตื่นพอจิตมันตื่นมันนอนไม่หลับ แล้วเราจะทำไงให้ตัวเองนอนหลับเอาก็นั่งคิดก็ฟุ้งซ่านไปเลยปล่อยมันฟุ้งซ่านไปแต่ภาพพระก็ยังอยู่เรืองๆอยู่ เข้าใจไหมเราก็เห็นภาพพระอยู่แต่ฟุ้งซ่านก็ฟุ้งไปแต่เราก็รู้ตัวเองฟุ้งซ่านแต่พระเราก็ยังจับแต่งานนี้จับให้เบาลงกว่าเดิมไม่งั้นเครียดประสาทกินนอนไม่หลับ บ้ากินนะจะบอกให้นะ มันต้องผ่อนสั้นผ่อนยาวเป็นจะผ่อนหนักผ่อนเบาต้องรู้จักผ่อน พอเราหลับไปแล้วพุทโธไปด้วยตื่นขึ้นมาเนี่ยนะเชื่อไหมภาพพระอยู่ข้างหน้าอยู่เลยเอ๊ะมันยังไงลมหายใจยังตามมาอยู่เลยดีแฮะ เราก็เอามาต่อสวดมนต์ไว้ลงไปล้างหน้าล้างตาขึ้นมาสวดมนต์ไหว้พระตีประมาณตีสี่ ตื่นขึ้นมาปุ๊บภาวนาสวดมนต์ก็จับพระพระอยู่เหมือนเดิม มีระบาดก็จับพระพระลอยอย่างเงี้ยเดินก้าวไป ก้าวไปก็จับพระพระไปโยมใส่บาตรก็เห็นพระพระอยู่หน้าโยม นี่คือเล่นต้องเล่นกันอย่างนั้น เล่นกันอย่างนั้น ฉันก็เลยอธิบายให้ฟังว่าฉันเล่นไป3 เดือนเพราะว่า บางดีก็ดีฉันขี้เกียจลืมท่านไปเลย2 วันทิ้งเลย นะนี่แบบขี้เกียจไง ถ้าเราจริงๆอย่างที่ฉันบอกเนี่ยนะ1 วันสักไม่เกินวัน2 วันเท่านั้นแหละ3 วันเต็มที่ นะของฉันเนี่ยพอมีวันหนึ่งเนี่ยที่ฉันคิดในใจว่ากูนานเกินไปแล้ว3 เดือนนี่มันนานเกินไปแล้ว ก็เลยเอาเต็มที่เลย1 วันฉันเนี่ย1 วัน ฉันก็เลยเป็นวันพระด้วย ฉันก็ดูภาพพระอย่างที่ฉันว่านะเดินบิณฑบาตก็เห็นภาพพระ พอตกตอนช่วงเช้าๆประมาณสัก9 โมง9 โมงฉันจำได้แม่น ฉันก็เข้ากรรมฐานตอน9 โมงอีกรอบหนึ่งที่ที่นอนตัวเอง จับพระพระมันก็ยังฟุ้งซ่านอยู่เว้ย เอาวะ นอน แต่ก็จับพระพระต่อนอนในท่าสีหไสยาสน์อย่างนี้ นอนท่า นอนไปจับพระพระอยู่เหมือนเดิม ก็ยังจับอยู่เหมือนเดิม ก็ยังจับอยู่แล้วยังภาวนาพุทโธอยู่ในใจอยู่ แต่รู้ว่าจิตยังฟุ้งซ่านอยู่ก็ยังรู้แต่ก็ยังไม่ทิ้ง ในระหว่างนั้นแหละ เกิดอะไรขึ้นรู้มั้ย ปุ้มเข้าไปเลย อยู่ดีภาพพระสว่างขึ้นมานี่ เหมือนเราเหมือนองค์นี้เลยอย่างนี้เลยแต่ท่านใหญ่ใหญ่มากใหญ่แบบ ประมาณสักตึกสูงเสียดฟ้าเลยแบบเหมือนตึกใหญ่ๆ พระเศียรท่านเหมือนสีอยู่บนฟ้าเลย แล้วก็เป็นแก้วใส มีแสงสีขาวอย่างนี้เอาแบบนี้พูดง่ายๆคือแบบนี้เลยไม่ได้แตกต่างจากองค์นี้เท่าไหร่นะ แล้วพระองค์ท่านก็ลอยอยู่เบื้องหน้า เห็นเหมือนตาเนื้อ หูภายนอกได้ยินเสียงอยู่พอได้ยินเสียงอยู่แต่เบาลง เหมือนกับฉันกับท่านอยู่ในจักรวาลเนี้ยมีกับฉันกับพระองค์ท่านแค่ฉันสองคนกับพระองค์ท่าน ในระหว่างนั้นลมหายใจมันกลับมาพุทโธ พุทโธลมหายใจมันเบามาก จะเหมือนจมูกเราอยู่ข้างล่าง พุทโธ พุทโธจิตแค่นั้นก็ จิตมันดีใจ เข้าใจไหม จิตมันก็ดีใจ ดีใจโอ้กูได้แล้วประมาณว่ากูได้แล้วแต่เรานั้นเราเข้าใจแล้วจิตมันถอยลงไปที่อุปจารสมาธิแต่ภาพพระยังคงอยู่ คือฌานยังค้างอยู่แต่จิตเราถอยไปที่อุปจารสมาธิคืออารมณ์คิดได้ แล้วพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ถอยกันเราก็ดึงกำลังกลับขึ้นมาเหมือนเดิมคือจับลมหายใจเหมือนเดิม เข้าสู่ฌานที่หนึ่งเหมือนเดิมตรงนี้เขาเรียกฌานที่หนึ่ง หลังจากนั้นปุ๊บเราคิดในใจเราแค่นี้ก็พอแล้วนะมาอีกแล้วไอ้จิตมาร เรียกว่าจิตมารเลยแหละจิตขี้เกียจจิตมารเฮ้ยแค่นี้เองเจ๋งแล้วดีแล้วพอแล้ว เท่านั้นนะเสียงพ่อแทรกเข้ามาเลยไม่ได้ลูก เสียงพ่อสีดำกระซิบข้างหู ไม่ได้ลูกไม่ได้ เองทำได้ถึงขนาดนี้แล้วเองจงเพียรต่อไปต้องเพ่งต่อไปลูกวางอารมณ์เหมือนเดิมวางอารมณ์เหมือนเดิมลูก ทำต่อไปลูกทำต่อไปอย่าหยุดอย่าหยุดหลวงพ่อพูดอย่างนี้นะกระซิบข้างหูโอ้โหใจฟู อันนี้มันฟูไง เราก็เพ่งใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เพ่งใหม่ก็พุทโธพุทโธ พุทโธก็เริ่มเบาไปภาพพระสว่างขึ้นสว่างขึ้นสักพักหนึ่งมีประกายตรงระหว่างอกตรงนี้ เป็นระยิบเลยนะเหมือนเพชรต้องแสงไอ้จิ๊กอย่างเงี้ยคือตรงที่กลางหน้าอกของท่าน ขึ้นเป็นเหมือนวงรีอย่างเงี้ยประมาณนี้ขึ้นเป็นวงรีแล้วเริ่มขยาย ขยายขึ้นลมหายใจหายไปเลยงานนี้หูเหอนี่ดับ ละความรู้สึกร่างกายนี่ดับหมด แล้วแสงพระองค์ท่านก็เริ่มเรืองรองจากบรกาย จากที่มันมืดๆเนี่ยมีแต่เรากับพระองค์ท่านเนี่ยจากที่มันมืดๆแล้วที่มีพระองค์ท่านมีแสงเนี่ยก็กลายเป็นประกายพอจะเป็นประกายปุ๊บก็เริ่มมีแสงสีขาวเรืองรองทำให้ทุกทิศเนี่ยสว่างหมดเลยงานนี้ สว่างเป็นสีขาวหมดมีพระองค์ท่านนี่ระยิบระยับทั้งร่างพระวรากายจะไม่เห็นทึกพระวรากาย อยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วจิตมันไม่รู้มันเป็นยังไงถึงไหนก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันค้างอย่างนั้นอ่ะ จะบอกว่าสุขก็ว่ามันก็สุขแต่จะบอกว่ามันไม่สุขมันก็แบบเฉยๆมันเหมือนกับคนไม่รู้สึกอารมณ์เหมือนคนไม่มีอารมณ์อ่ะมันแบบมองมาอย่างนั้น สุดท้ายเลยเข้าใจว่านี่คือฌานสี่ นี่คือฌานสี่ พอถอยกำลังอารมณ์กลับมาปุ๊บใจมันก็ยังค้างอยู่ในอารมณ์ของฌานพระพักตร์ก็ยังประกายพรึกอยู่อย่างนั้น เราจะทำให้องค์ท่านขยาย เป็นวงกลมอยู่กว้างๆให้ท่านเป็นแท่งตรงพุ่งขึ้นเป็นเสียดฟ้าให้องค์ท่านเล็กให้เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆแล้วค่อยให้ออกไปไกลๆทำได้หมดทุกอย่างก็เลยบอกโอ้ เราเลยโหเรานึกถึงหลวงพ่อนึกถึงหลวงพ่อเลยว่า เนี่ยที่หลวงพ่ออธิบายไว้หลวงพ่ออธิบายขั้นตอนไว้ละเอียดมาก แล้วทุกสิ่งอย่างที่ท่านทำมันเป็นเบสิกเลยก็คือเป็นขั้นเป็นตอนเลยที่พระเดชพระคุณพ่อมันเป็นการที่เราเอาตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสิ่งที่หลวงพ่อท่านสอนเป็นเรื่องจริง มาพระวิสุทธิมรรคเลย ว่าถ้าเราประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ยเอาจริงเอาจังได้เนี่ย เราจะเห็นถึงความเป็นขั้นเป็นตอนไม่มีใครพิเศษต้องขอบอกนะไม่มีใครแบบพิเศษอู้กูก้าวข้ามนั่นขั้นนี้นะ ความเป็นครูเนี่ยมันต้องผ่านทุกอย่างที่เหมือนกับที่ครูบาอาจารย์สอนคือต้องผ่านอย่างนี้อย่างนี้จริงๆสุดท้ายก็เลยบอกโอ้เลยเข้าใจเลย ฉันก็เลยมีความดำริว่าอยากจะสร้าง องค์แก้วเพราะของฉันตรงนี้องค์ที่ฉันเช่ามาจากวัดท่าซุงเหลือง เหลืองคือมันจะเป็นมรดกต่อให้ใครมันไม่ได้แล้ว เข้าใจไหมแค่เราเห็นพระท่านเหลืองและอีกอย่างหนึ่งเรซินเนี่ยพอฝุ่นเกาะตรงนี้ถ้าเราไม่เช็ดเนี่ยฝุ่นจะซึมเข้าไปในองค์พระ ฝุ่นเนี่ยมันซึมเข้าไปเลยขัดก็ไม่ออกฉันลองแล้วขัดก็ไม่ออก ก็มันก็รู้สึกว่าพอใครเห็นแล้วใจก็จะหมอง สุดท้ายก็เลยมีดำริว่าจะเนี่ยสร้างแก้วมาก็สมัยยุคฉันเนี่ยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยยังหาทำไม่ได้10 กว่าปีที่แล้วมันหาทำไม่ได้ นะหาทำไม่ได้จริงๆก็จะทำยังไงสุดท้ายเทคโนโลยีมันก้าวไกลนะประเทศจีนนะพึ่งคนจีนซะหน่อยนะ ก็เลยสร้างนี้ขึ้นมาคือฉันเห็นของธรรมกายเขาทำได้เป็นพระประจำกายเขาอะเราคิดจะเอ้า ในเมื่อสายของธรรมกายเขาทำได้ทำไมสายพ่อเราต้องทำไม่ได้วะมันต้องทำได้ไปคุยเขานะคุยรายละเอียดทุกอย่างนะก็กลัวว่าของเราละเอียดเยอะกว่าไงมีพระเกศ แหลมขึ้นอย่างนี้เราก็นึกว่าจะสร้างยาก เอาไปเอามาต้องทำที่ประเทศจีน เดินทาง1 เดือนผลิต1 เดือนเบ็ดเสร็จก็คือรอบที่2เนี่ยล็อตใหม่นะล็อตใหม่นี่เดือนตุลาคมใครจะจองก็รีบจองนะ เพราะว่าทำยากนานกว่าจะได้2 เดือนใครไปรอใช่ไหมคุณจะซื้อของอะไร2 เดือนนี่มันนานจริงนะมันนานจริง ฉันเองก็ทำมาแล้ว ก็ดีใจก็เลยพูดยังไงว่า นะก็จำลองนี่คือฉันจำลองฌานที่1ให้ดูเป็นแบบนี้นะแต่จะอลังการกว่านี้เป็นล้านเท่า เข้าใจไหมเป็นล้านล้านเท่าอลังการกว่านี้ ที่ภาพได้เห็นด้วยตาอลังการกว่านี้ล้านเท่า ก็เลยจำลองมาให้พวกลูกศิษย์พระเดชพระคุณพ่อสายเสด็จพ่อมาถมสายพระฤาษีหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้เราได้มาดูกันใครไม่มีกำลังที่จะสามารถ เช่าได้ก็ให้มาที่นี่บ่อยๆแล้วมานั่งตรงนี้แล้วมองงี้ หลับตาลืมตาเดี๋ยวสักพักนึงก็จำได้ขโมยจำได้ไม่เป็นไรหรอก แต่จำไว้นะว่ามันมีกฎของเรื่องนิมิตเนี่ยคุณจะต้องจำนิมิตจากของจริงห้ามจำจากคอมพิวเตอร์มือถือ กระดาษไม่ได้ฉันลองมาหมดแล้ว ไม่ได้ผล จะต้องเห็นจากของจริงเท่านั้นเลยจริงๆขอยืมเพื่อนไปก็ได้เพื่อนมึงอยากได้บุญไหม ให้กูยืมสักเดือนเหรอว่า อย่างเงี้ยถ้าเพื่อนเขาอยากได้บุญนะ อะไรอย่างนี้ก็เล่าให้ฟังเนาะก็อธิบายตามนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะนะ อานิสงส์แห่งการเจริญพุทธานุสติกรรมฐาน นะหนึ่งก็อย่างที่อธิบายไปข้อที่หนึ่งก็คือเวลาที่เราภาวนาแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงจะนำพระองค์ท่านทรงอธิษฐานไว้ว่าจะแผ่พระฉัพพรรณรังสีมาวนรอบดวงจิตของบุคคลผู้นั้นเวลาภาวนาไปแล้วเนี่ยจะเห็นแสงฉัพพรรณรังสีของพระองค์ท่านตอนที่ภาวนาคือสังเกตว่าใครภาวนาพุทโธพุทโธเนี่ยหลายคนหลายคนเลยเป็นประสบการณ์ของหลายคนจะคล้ายกันเกือบหมด90% จะเหมือนกันก็คือจะเห็นเป็นแสงสีขาวโพลง เหมือนอยู่ในเหมือนเราไปอุโมงค์เคยเห็นอุโมงค์เมฆไหมอุโมงค์เมฆอ่ะถ้าใครเคยขี่เครื่องบินอ่ะใครที่ขึ้นเครื่องบินไปแล้วจะเห็นว่า มันเหมือนถ้าสมมุติเรามีท่ออุโมงค์อันหนึ่งแล้วมันเป็นเมฆ แล้วมันมืด ไอ้เมฆนี้มันมืดเหมือนเราตอนคืนแต่เราเห็นเหมือนแสงอาทิตย์อยู่ปลายอุโมงค์ แล้วเริ่มสว่างเรืองรองขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายสว่างไปทุกทิศแล้วมีแสงเหมือนฉัพพรรณรังสีมันเหมือนรุ้ง นะอันนี้คืออานิสงส์อันแรกที่ฉันได้กล่าวไว้เฉพาะฉันนะ ก็ได้กล่าวไว้ว่าเนี่ยจะทำให้เราไม่หลงทางและทำให้เราจิตของเราสว่างไสวนี่คืออานิสงส์ ส่วนอานิสงส์ข้อที่2เนี่ยบุคคลใดก็ตามที่เจริญพุทธานุสติกรรมฐาน นะถ้ามีภาพพุทธเจ้า นะจะเกี่ยวกับเรื่องหลักธรรม คือหลักธรรมในที่นี้คือเราจะไม่หลงทางง่าย มารไม่ครอบงำง่าย แล้วก็อยู่ในทำนองของธรรม